โรงหีบเรามีชื่อลือกระจายที่ใครๆกล่าวขานกันมานาน สร้างเสริมเหล่ากุลบุตรกุลธิดา เลิศวิชานิรันดรขจรไกล ฟ้าชมพูดูเด่นเป็นศักดิ์ศรี สามัคคีสมัครสมานด้วยจิตใจ ทั้งแข็งแกร่งการศึกษาพลานามัย เกลือเกลียงไกลระเบียบงามล้ำทวี โรงเรียนเราเรารักจากเถิดไว้ มีให้ใครเหยียดยามน้ำเรานี้ เกียรติประวัติการศึกษาน่ายินดี เราควรมีจิตใจลงให้โด่งดัง โรงหีบเรามีชื่อลือขจร การพร่ำสอนฝึกฝนกันจริงจัง ทั้งพรหมสีพรังพร้อมจอมพลัง เพื่อปลูกฝังอนุชนเป็นคนดี